มี กล่องข้าวมีหม้อ มีผ้า
ณหมู่บ้านหนองฟุ้งฟริ้ง
หนอง
ตำบล กรุงฟริ้ง อำเภอมุ้งมิ้งบ้าน อำเภอมุ้งมิ้งจังหวัดกรุงกริงฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง มีคู่รักคู่หนึ่งเป็นคู่รักแสนหวาน เป็นชาวนาชาวไร่ฝ่ายชายชื่อว่าแท่งทอง เป็นคนแข็งแรงกำยำเป็นคนดีและขยัน เขารักเมียเขามากแต่ก่อนเขาเคยเป็นคนเลว เขาเป็นนักเลงและเป็นคนชั่ว
คนเลวที่กลับใจ
แต่เขาได้กลับเป็นคนดีเนื่องจากเขาเจอกับฝ่ายหญิงที่ชื่อว่าทองกวาว
ทองกวาวแท่งทองกับทองกวาว
ทองกวาวมีเขาด้วยสามเขา
ทองกวาวเป็นคนดีสวยและรวยมาก แต่เธอก็เป็นชาวนาคนหนึ่ง
ชีวิตดีดี
พ่อแม่เธอเสียชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์ ตอนนี้เธออยู่กับป้า
โอ้เจ้าคุณป้าดิ โอ้เจ้าคุณป้า สวย
เอาไอ้แทงทองเมื่อยพอตามาแต่หน้า
เมื่อยครับ
อ๋อ พาน้องไปนั่งกินแป๊บนึงนะจ้า
เกินจริงเกิน
โอ้ยบ่เป็นน้องลืมเอาซอนมาบ่อนนี่มือถ้าพี่กับโบมีจังใดดีโอ้ยมีหวีอยู่อ้ายพี่กับสุ เออเขาขวดใส่เนาะเขาขวดใส่บักนาวใส่พริกผงใส่เนาะเออคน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 
ที่โทน้ำลายลงไป
แล้วก็ซีมเบิง
คือชีวิต
ซีมเบิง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 
ซิมเบิงเอา
ไอเอ้ยเดี๋ยวน้องตำกินเนาะเดี๋ยวน้องเอากองเข่าก่อนนะจ้า
อุ้ยมามาอุ้ยประมาณเปิดออกมาเป็นขนม
อันนี้เป็นข้าวอาร์ตแพนนะจ๊ะน้องซื้อมาจากประเทศเกาหลี
ข้าวอาร์ตแพน
ชิมดูนะจ๊ะอร่อยมากเลยค่ะ มีความสุข
เคยเห็นแต่เขาโปง
นี่แหละครับคือชีวิตของคู่นี้นะครับผมเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขแบบนี้มา อยู่เรื่อยจนกระทั่ง
ปุ้งปิ๊งมุ้งมิ้ง
ณตลาดบ้านหนองฟรุ้งฟริ้ง
อ่าพี่แขกแตงน้ำบักพร้าวเผามาได้จ้า
ก็ได้มีคน
แตงโมกับดิบๆเด้อ
หันมาทางพี่
มาทางพี่
หันมาทาง
โอ้เก่าจริง
หันมาทางพี่
มาทางพี่เมีย
ซื้อได้จ่ายแซ่บแซ่บ
มาเด้อหอยเน่าหอยเน่า
เราแม่ค้าพ่อค้า
หอยไผ่เน่า
หอยโข่
หันหน้าใส่ไผ น้ำคุณไม่ได้อาบน้
มาแมนมามีครูมามีครูมื่อนี้มีแต่ผู้กำกับและรองผู้กำกับครูมามี
บ่แม่นบ่แม่นผู้พัชราพรผู้ผู้พิสดา
เป็นตาติลอดทางห้องแต่บัดนี้
เราไม่ เราแม่ค้าพ่อค้าอ่าเราแม่ค้าพ่อค้าก็ได้พูดคุยซุบซิบกัน
อุ้ยมึงรู้ใจอีอันนั้นบออีอันนั้นนั่นนั่นนะ
อันที่หมวกสมๆนะตี
แม่นี่อะไร โอ๊ย แม่ค่ะแม่ว่าเราอีหยัง
เบิ้งเบิ้งหนาว่าหนาเบิ้งหนาว่าหนาว่าเป็นใจหมด
เมื่อกี้นี่ออกมาจากจิตใต้สำนึกเลยนะ
เดี๋ยวสุคนเดี๋ยวสุคนแล้วเดี๋ยวคนนั้นลาผู้ชายส่งที่สมสมกันเก็บได้แล้ว
ในห้องสองคนนี้ก็เป็นอย่างนี้จริงๆเลย เป็นอย่างนี้จริง
พี่ช่วยเอาความจริงมาพูด
เอาเอาตามจริงพี่เป็นจริง
ฟังดูก็น่าจะรู้นะครับว่าพูดถึงใคร
ๆเออใครล่ะ
เนื่องจากทองกวาวนะครับผม มีความจริตมารยาอยู่ คนทั้งหมู่บ้านนะครับก็ต้องพูดกันแบบนี้ เป็นธรรมดาครับ
โอ้ก็จะบอกเสียงรออะไรพ่อแม่เมื่อ
ๆอันนี้ก็ธรรมชาติ
เอาเสียงไม่เน่บอกเสียงรออะไรต่อมันสิเสียรถเบนซ์จะคัน
ขณะนั้น ก็ได้มีป้าคนหนึ่งวิ่งมาบอก
โอ้มาเถ่าค่ะแต่ป้า
บ่ต้องใส่ไม่บอกแล้วว่า
สามทับสิบสองธรรมชาติในห้องเป็นอย่างนี้ทั้งห้องเลย จริงๆ
ก็ได้มีหนุ่มมาจากกรุงเทพนะครับ เป็นนักธุรกิจ จะมาเปิดปั๊มน้ำมันที่หมู่บ้านน้องฟรุ้งฟริ้ง ชื่อโทนี่ผมตบมือต้อนรับด้วยครับผม
เสียเหลืองกางเกงสด
วันนี้เราผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านออกมาต้อนรับนะครับ
อายมาสี่คน
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
ครับส่งคี
ส่งคีโอ้
เมื่อยบ่ส่งขี้น่ะ
ครูครับ ไปผุนแล้วครับไป
โอ้ยหนีกันนะไม่ได้อยู่นะนั่นแล้ว
สวัสดีครับไอ้โทนี่ครับ
โอ้สวัสดีครับ ผมหน้าตาเราลายอย่างสีผมงานโทนี่ครับ ผมเป็นคนขับรถเห็นโทนี่ครับ
ครับสวัสดีครับโทนี่ครับ ครับผมผมครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ้านเฮาสิมีปั๊มน้ำมันแล้วครับ
ชื่อโทนี่ดีบ่เฮ้ย
เอาไหนเห็นหน้าตาจังซี่บ่แม่นบ่ครับ
เมาหนาวไหวไหมกัน
จากนั้นนะครับ
จังซี่ล่ะครับ
ผู้หญิงในหมู่บ้านก็ออกไปกรี๊ดให้กับโทนี่นะครับ
ผู้หญิงบ่นี่
เนื่องจากหล่อและรวยนะครับผม
ผู้หญิงใส่สโล
ยูพี่ครับยูพี่ครับ อันอันคน
และจากนั้นนะครับ นางทองกวาวก็เดินออกไปกับป้า เพื่อออกไปต้อนรับคุณโทนี่นะครับผม
มาท้องกาว ท้องกวาว ป้าจะพาเป็นหาคุณโทนี่
อ๋อคุณโทนี่สวัสดีค่ะ โอมจะเป่าคาถามหานิยม มักหนูได้มักหนูได้บุญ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 
เป่าคาถาไง ท่องคาถาผิดนะ
ท่องคาถาผิด
ขอโทษหลายๆนะคะ
อะตึงตึงตึง ตาสมตาบานเหมือนเสน่ห์ เศร้าแม่เศร้าแม่เศร้าแม่เขาโพผัวเหรอเด้
สองคนนี้ก็ได้สบตากันนะครับ จากนั้นคุณโทนี่ก็เกิดหัวใจปิ๊งปรังขึ้นมาเมื่อเห็นหน้าทองกวาว ทองกวาวก็เหมือนกันเช่นกันครับ
ท้องกวาวเจ้า เจ้าน่ะไม่เห็นแห่งห้องอยู่แล้ว เจ้ายัง เจ้าก็ต้องไปบ้องผู้ใด แห่งห้องอาจจะบลอบรวย แต่เขาก็ห้ามเจ้า
สาธุ ขออนุโมทนาผลบุญนำเด้อค่ะเอื้อยคุณป้าค่ะสมัยนี้นะพวกเราน่ะพอยึดติดกับผู้ชายเขาต้องใส่ซอยไปเรื่อยๆเพื่อเป็นกำไรชีวิตเนี่ยค่ะคุณป้าค่ะ
ป้าก็เคยผ่านมาแล้ว
กลางคุณป้าค่ะ ยุคนั้นกับยุค
โอ้คุณป้า
ยุคนั้นกับยุคนี้มันบ่คือกันค่ะเดี๋ยวนี้นะเข้าใจบ่ค่ะคำว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คือเป็น ยุคศตวรรษ
ที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ศตวรรษ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะคุณป้าไม่ใช่ศตวรรษที่สองนะคะ คุณป้าโปรดดูด้วยค่ะ ป้าป้าเดี๋ยวเขาผิดกันบ่รู้เรื่อง ป้าดิ
นี่บทพิตะกี้นะ
รองเท้าแก้ว
ติ๊กหน่องเหลือเวลาอีกสองนาทีจะหมดต่อไปการแสดง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น จับตาดูให้ดีนะคะ
ทองกวาวและแท่งทองเนื่องจากรักกันมาก ก็เดินสู้กันไปแบบนี้ไปตามทางตามหมู่บ้าน จากนั้น เพื่อนของแท่งทองก็เดินมา
เอ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดี ไป ไปตกเบ็ดปะ น้องครับ
อุ้ย
พี่ขอไป
คิดหอดเว้ยเห็นไหม นี่
ไอ้ไอ้ขอไปคิดเป็นกับโมได้ปะ
อ่าตาเจอกันมาแรกเนาะเดี๋ยวน้องเห็นได้กินทาง
บาย
บาย โอ้ย ผู้บ่าวบ่อยู่ เฮาก็ออกไปไต่กบไต่เขียด คิวได้คิว เอา
ระหว่างนั้น
พี่โทนี่ตัวนี้อุ้ยน่ารัก มาเดี๋ยวน้องปิดไฟก่อน
ระหว่างนั้น แท่งทองลืมเบ็ดเขาจึงจะกลับไปเอา จึงพบกับ
เฮ้ย
พี่แทนทอง
เมียฉัน
ที่เห็นหน้าโบแมนเด้น้องหกลม อุ้ย อีหลี ถ้าจะเป็นแบบนี้นะเขาก็โซ่กันดีกว่า
เฮ้ยมันหมายความว่าไง
ความรักระหว่างเรา มันที่สำคัญนะหนูต้องการอีกหลายประเทศนะคะ ตายเท่านี้เฮา
ไอ้เหยียบเหยียบเหยียบ
จากนั้น
เหยียบเหยียบ
แท่งทองก็อกหัก
เฮ้ยเพื่อน มึงมีเรื่องที่บอก
เราให้
ไม่ได้ไปตกเบ็ดนะมันนะ
เอ้าเป็นยังวะ
มีเรื่องหนักใจวะ
เอ้ยเรื่องยัง
ผู้สาวห้อนไปมัก เด็กปั๊มนะ
เจ้าของปั๊ม
ของธุรกิจ
เอาเอาเอาฮาครับเอา เอาไปเด้อนั่นลืมจำ ผู้สาวห้องมันไปมัก เจ้าของปั๊มไหม
เฮ้ยมาเป็นยังเพื่อนมามา
จัดไป
นั่งตัดนั่งตัด
จากนั้นนะครับ จากที่แท่งทองไม่เคยเกเรมานานเขาได้กลับมาเกเรเนื่องจาก อกหักจากรัก
เฮ้ยเรื่องเป็นไงบอกให้เขาฟังด้วย
ก็จะพูดถึงเรื่องศักดิ์ศรีกันนะครับ
ลืมตัวละ
หนึ่งชั่วโมง
เนื่องจากโทนี่ทำให้เขาเจ็บใจมากครับ
ไป
คือ เข้าไปเห็นมัน กอดกันกับ เด็กปั๊มเลย
เจ้าของปั๊ม
เอาเจ้าของปั๊มเนี่ยไปเลย
เอามาเอามา
ตั้งแต่ว่าทีมห้องไปไปหาเขา
กูยังไงไหมนะ
เพื่อนจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ
เฮ้ยมาเดี๋ยวมือเนี่ย เขายกพวกไปตีมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิส่วนมูมาเขามาร่วมกันดีๆนะ โอเคโอเคนะ
วันผ่านไปไวเหมือนโกหก คุณโทนี่ได้ออกมาเดินเล่น
เตรียมปิด
กาดของเขา กับ
เฮ้ยเพื่อน
ของสาวล้วน
นั่นน่ะ เฮ้ยครูครับอย่าอย่า คดีเก่ายังไม่เสร็จครับครูยังไม่จบเลยครับ
เออ แต่ยินของนี้ก็ไม่แท้
เด็กปั๊มอ่ะ กระบวนนี่แหละเขาตีมาสู่ไหมซอยเอาหน่อย จับมันเลย
อย่าทำร้ายกันมันไม่ดี สีกันค่อยดีลูกสีกันค่อยดี เริ่มกันค่อยดีค่ะ ใช่
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้
คอนเสิร์ต
ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอต้องเอา
แต่จากนั้นนะครับ คุณโทนี่ก็ได้ออกมาเดินเล่นอีกครั้งหนึ่ง
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
กับทองกวาว
เด็กปั๊มว่ะ
อยู่ตลาด
เด็กปั๊ม
ก็บรรยากาศเป็นกัน น่าอยู่นะเหมือนกัน ข้าแต่เสียงรอไหลลงรถบุญ
เหลือเวลาอีกนิดหน่อยให้แพทกับมอสได้พูด
อันมึงมึงมึงเบิ่งอัน มึงเบิ่งอีหัวสมสมมันมันละถิ่มผัวเก่ามันหาผัวใหม่ แลดแลดไงมึง มึงเบิ่ง
เบิกแต่สูตรมันกับหัว
ในก็พูดอย่างนี้
นางทองกวาวจึงได้ยินและโกรธมาก
มันยัง
อ๋อ ก็เป็นแบบนี้แหละเนาะซุ่มที่มาขายของอยู่ตลาดน่ะปากตลาดสุกคนเลยว่าสั่งกับซื้อจะบริขายดอก สั่นต่ำไปไอ้
แล้วเอามามาให้เขาได้สิบอกมาให้เขาได้แล้วกันนี้บอก
ด่าแล้วกันนี้ตัว
และโทนี่ก็ได้ออกมาเดินเล่นครั้งสุดท้าย
เอาขอเสียงปรบมือให้กับโทนี่เดินเล่นครั้งสุดท้าย
เริ่มเมียแล้วค่ะ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง โหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่โทร
ครับผม
พี่โทรน้องเพชรคิดถึงพี่โทมากมากพี่โทรทำอะไรเหรอคะ
มานี่ดูโทรศัพท์น่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลมันยังล่ะผู้ใดนี่
ฉันเมียโทนี่จ้าเธอผู้ใดนี่
โทนี่ไผคือไผโทนี่คือไผ
ผัวฉันตัวนี้อยู่น้ำกัน
ผัวจะไกเอากันมาโดนแล้วนี่เอากันมาตกทางไหน
พี่โทนี่ตั้งใจฉันละไอ้บ้า
แม่
สิบแปดบวกถูกผิดแน่นอน
สิบแปดบวกนะเมื่อกี้เซนเซอร์
จากนั้นทองกวาวอกหักมากเมื่อรู้ว่าโทนี่มีเมียแล้ว เขาจึงเจ็บใจและเขาอยากจะกลับไปหาแท่งทอง
มีคนออกมาเดินอีก
มาเลยรอบสุดท้าย
สามชั่วโมงผ่านไป
มา วันนี้มีคุณแม่ด้วยครับเด้อ
พี่แทง ลืมเขาละบอ อีวันวันมันเป็นผู้ด่า เห็นว่าเดี๋ยวนี้เป็นฤดูหนาวเก่าเย็นวันนี้ผมมากอดนอนนะนะ
มันก็สามอสามไม้เขาได้เนี่ย ย่ามตัวทีมเข้าไปตัวคือพคิด
โดนโดน
พี่แทงทองจ๋า พี่แทงทอง โอ้ยไม่ปวดใจ ไม่ปวดใจอีหลี
หลังบ้านฉันมี
เอาฉันออกไปได้สักทีนะบอก
อยู่บ้าง ห้าตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟละทิ้งชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความรักกรรม ล้อมลวง
ก่อนเยอะ
ให้คนร่ำลือ
ปี
สถาน สุสานคนช้ำ
มีมือแรกกินข้าวกับอย่างนอก เอาจบ
มาโกนหัวให้ดูเนี่ย
มันโกนมาออกขี้กากเต็มเลย
หลวงพ่อ
โอ้ยอย่าเด้ออย่ามาไกล
หลวงพ่อเป็นอย่างที่ดึงหัวหนูแบบนี้
เอา มือข้างไหนดึง อย่ามาโน่นะ
ใส่ร้ายกัน
หลวงพ่อขา ฝ่ายพ่อหนูถอนหนูปวดขา
พ่อนยังไงดีโน่นเลย
โอ้ย
เอาปัตติเยเอาปฏิเทเนะ
เลิศหลวงพ่อเลิศเลิศ
ปฏิทุงทุงทุง
เออเออเลิศหลวงพ่อ
โยเอาปฏิเทเทเท เสร็จแล้วพ่อเสร็จแล้ว
โอ้ยหลวงพ่อเป็นอย่างพิเศษแบบนี้
เอียงเสร็จ พิมพ์เสนพิมพ์เสนเสร็จ
มันเป็นจิตของสุขได้ดิหลวงพ่อ
ของไผ่เหรอที่นี่
แบบนี้นะเขาเต้นที่หน้าห้างหมอลำ
หมอลำจังไดผู้ให้หลายเนี่ย
เมื่อนี้ลุงที่ว่าอยู่หนองวัวซ้อหลวงพ่อไปกับหนูบอ
แม่ไปกับไปไม่ได้กับไปแม่
เอาหลวงพ่อก็ไปซิกเดี๋ยวนี้
ไปเปลี่ยนสุดก่อน
ไปเปลี่ยนสูตรตัวบ่มีหมูเนาะ
ไปซื้อเลยบอ
จ้าสึกเลย
โอ้ยปลาเข้าปลา
ปลาหลวงพ่อ
ปลาปลาปลา
ออกมาสุดท้ายก็ได้แต่ละเนาะ
จบแล้วค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา